และสิ่งนี้คือเครื่องผสมสารอัลตราโซนิกที่ช่วยให้สัตว์ต่างๆลอยตัวได้ เครื่องมือที่ใช้ผสมสารสองอย่างที่มันละลายในน้ำกับน้ำมันด้วยคลื่นอัลตราโซนิก เราจะเริ่มจากเครื่องดื่มอีออนสีฟ้ากันก่อน เมื่อเริ่มเดินเครื่องผสมสารอัลตราโซนิกแล้ว ก็ค่อยๆหยดน้ำลงไปช้าๆ หยดน้ำสีฟ้าลอยอยู่กลางอากาศ พลางสั่นไหวเล็กน้อย ลองดูอีกครั้งนะครับ เมื่อหยดน้ำถูกหยดลงไป มันก็ลอยอยู่ในอากาศ ถ้าอย่างนั้น คราวนี้เราจะลองทำให้สัตว์ลอยตัวดูบ้าง สัตว์ตัวแรกที่จะลอยอยู่ในอากาศคือแมงมุม แมงมุมจะลอยตัวได้ไหม เมื่อเปิดคลื่นอัลตราโซนิก แมงมุมก็ลอยอยู่กลางอากาศ มันพยายามขยับแข้งขยับขา แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ตัวของแมงมุมหมุนติ้วติ้วพลางลอยอยู่กลางอากาศก่อนจะหยุดลงราวกับมันสลบไป และเมื่อปิดคลื่นอัลตราโซนิกมันก็ตกลงมา เมื่อเปิดเครื่องอีกครั้งมันก็ลอยตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ผู้ท้าประลองตัวต่อไปคือมด ครั้งนี้มดก็ลอยตัวอยู่ในอากาศอย่างเบาสบาย เพราะนี่เป็นการลอยตัวครั้งแรก เจ้ามดน้อยเลยตกอกตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ไม่ว่าจะพยายามยืดแข้งยืดขาเท่าไหร่มันก็ไม่สามารถเดินได้ ไม่ว่าจะพยายามอย่างไรก็ไม่สามารถฝืนพลังของคลื่นอัลตราโซนิกได้ แต่เมื่อปล่อยมันลงพื้น มันก็มีท่าทางสับสนไม่รู้ว่าควรจะเดินไปทางไหนดี คราวนี้เป็นแมลงเต่าทอง มันจะลอยตัวได้ไหม เมื่อวางมันลงระหว่างคลื่นอัลตราโซนิก แมลงเต่าทองพยายามเดินหนีออกไปให้ได้ ดูท่าทางของมันเหมือนกำลังเล่นมวยปล้ำกับตัวเองเลยครับ แรงของมันดูเหลือเฟือมากเลย คราวนี้เราจะพลิกตัวเจ้าแมลงเต่าทองดู มันลอยอยู่ในอากาศได้ครับ แถมยังคงปฏิเสธการลอยตัวกลางอากาศต่อด้วย สุดท้ายมันก็ทำให้ตัวของมันหมุนติ้วติ้วอยู่กลางอากาศอย่างนั้นเอง แล้วการลอยตัวแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร
เออถ้าตั้งช่องว่างระหว่างไวเบรเตอร์และแผ่นสะท้อนเอาไว้ในจุดที่เกิด sine wave ขึ้น จะเกิดความดันเสียงขึ้นในจุดสูงและจุดต่ำ ซึ่งความเร็วของอนุภาคจะแตกต่างกัน และเมื่อความเร็วของอนุภาคเท่ากับศูนย์ก็จะทำให้สิ่งของนั้นมันสามารถที่จะลอยได้นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วครับ ถ้าวางสิ่งของลงที่จุด ซึ่งเกิดความดันเสียงระหว่างไวเบรเตอร์กับแผ่นสะท้อน ความเร็วจะหมดไป แล้วทำให้สิ่งของนั้นลอยอยู่กลางอากาศได้ แล้วถ้าเป็นเจ้าพวกนี้ล่ะ จะลอยตัวได้เหมือนกันไหม หนอนนกก็สามารถลอยตัวได้อย่างสบายๆเลยครับ การเต้นรำของหนอนนกกลางอากาศแบบนี้ ดูไปดูมาก็งดงามเหมือนการเล่นฟิกเกอร์สเก็ตของคิมยอนอาเลยนะครับ นักมายากลทำให้สาวสวยลอยตัวได้ด้วยมายากล แต่การลอยตัวอีกแบบหนึ่งเป็นการใช้คลื่นอัลตราโซนิกมาช่วยในการลอยตัว วงแหวนสามารถลอดผ่านร่างกายของสาวสวยที่ลอยตัวอยู่กลางอากาศได้ วงแหวนก็สามารถลอดผ่านเจ้าหนอนนกที่ลอยตัวอยู่กลางอากาศได้เช่นกัน ภาพของหนอนนกที่ลอยตัวอยู่กลางอากาศได้อย่างอิสระ แล้วหนอนนกจะสามารถลอยตัวแบบนี้ได้กี่ตัวกันนะ เมื่อปล่อยคลื่นอัลตราโซนิกออกมา เราก็ให้หนอนนกหลายๆตัวได้ลอยตัวพร้อมๆกัน และแล้วเจ้าหนอนนกทั้งหมดก็ลอยตัวขึ้น และพวกมันก็เริ่มหมุนเป็นวงกลมแบบเกาะกลุ่มด้วยความเร็วที่น่าตกใจ ขอบคุณที่ร่วมการทดลองนะครับ การลอยตัวที่ทำได้ทั้งมายากลและวิทยาศาสตร์ แล้ววันหนึ่ง คนจะลอยตัวได้บ้าง